สวัสดีครับน้องๆ พี่จะมาแนะแนวนะครับว่าการเรียนบัญชีดีไงจากประสบการณ์ตรงของพี่นะครับ ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ มีอัตราการว่างงานที่สูงมากขึ้น การเรียนบัญชีนะครับ จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่จะสร้างความมั่นคงในชีวิตการทำงานในอนาคตให้กับน้องๆได้ เนื่องจากครับสาขานี้นะครับ สามารถทำงานได้อย่างเปิดกว้างครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนครับ โดยโดยภาครัฐก็ดูอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่พี่ทำงานที่กรมศุลกากรนะครับ ในภาคเอกชนก็คือการบัญชีนะครับถือเป็นหัวใจหลักในการดำเนินธุรกิจ ซึ่งทุกบริษัทนะครับต้องมีการบัญชีเข้ามาในเกี่ยวข้องทำให้เรานะครับมีช่องทางในการประกอบอาชีพมากขึ้น จะเพิ่มการตรงนะครับที่พี่เรียนสาขาการบัญชีที่วิทยาลัยเทคนิคพิจิตรนะครับ อาจารย์น่ารักเป็นกันเองครับ มีการเรียนการสอน มีการวางแผนการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ สอนเข้าใจง่ายและแล้วเราสามารถนำความรู้มาใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็นำความรู้มาใช้ในการทำงานได้ ซึ่งสุดท้ายนี้พี่จะเรียนเชิญน้องๆให้มาเรียนศึกษาต่อที่สาขาการบัญชีวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรครับ ขอบคุณครับ